ข้อจำกัดของเทรดเดอร์นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นเทรดเพราะว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่นะครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็ล้วนจะมีข้อจำกัดนะครับซึ่งข้อจำกัดของเทรดเดอร์โดยเฉพาะเทรดเดอร์รายย่อยนี่นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากรที่เราจะใช้ มา ใช้ในการเทรดนะครับซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินนะครับเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับ ซึ่งเรื่องของสุขภาพในแต่ละบุคคลนะครับก็จะแตกต่างกันไปแปรผันไปตามอายุนะครับแล้วก็สภาพร่างกายของแต่ละบุคคลในทรัพยากรสำคัญนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์จำเป็นที่ต้องใช้ในการเทรดหรือว่าทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นถ้าจุดเริ่มต้นหรือจุดตั้งต้นตัวนี้เราไม่ทำการวิเคราะห์หรือว่าทำความเข้าใจทรัพยากรที่ตัวเรามีให้ดีนะครับ มันก็จะเป็นโอกาสที่จะยากที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวนะครับดังนั้นในหัวข้อของข้อจำกัดของเทรดเดอร์ ผมก็เลยอยากจะนำเรื่องนี้นะครับมาเล่าแล้วก็มาถ่ายทอดให้พวกเราฟังนะครับจากประสบการณ์ตรงของตัวเองแล้วก็จากเรื่องของการศึกษาวิจัยนะครับ โดยเริ่มต้นในหัวข้อนี้นะครับผมจะนำเอาเรื่องของการศึกษาวิจัยที่มีโอกาสได้ไปสำรวจเทรดเดอร์นะครับจำนวนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าท่านนะครับที่มีโอกาสได้เข้าร่วม เรียนรู้ด้วยกันหรือว่ามีโอกาสได้เข้าร่วมในการตอบแบบสอบถามในการศึกษานะครับซึ่งในงานศึกษานี้ครับผมก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องของข้อจำกัดของเทรดเดอร์โดยเฉพาะเทรดเดอร์รายย่อยนะครับหรือเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ ผสมกับเทรดเดอร์มือเก่านะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้จะนำมาพูดให้ฟังในส่วนของข้อจำกัดเป็นหลักเพราะว่ารายละเอียดของการศึกษามันค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยบทสรุปเลยนะครับของการศึกษาเนี่ยครับน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือพบว่าเทรดเดอร์นะครับที่เข้ามาในตลาดนะครับล้วนจะมีข้อจำกัดกันทั้งนั้นนะครับ โดยสิ่งที่เราจะพบก็คือว่าแต่ละบุคคลหรือแต่ละท่านเนี่ยครับจะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งเราพยายามจะอธิบายให้เห็นภาพว่า ข้อจำกัดของเทรดเดอร์รายย่อยนะครับหรือเทรดเดอร์ทั่วไปเนี่ยเรื่องของทรัพยากรเนี่ยมันก็จะเป็นหัวข้อใหญ่นะครับแต่พอเราเจาะลึกในคำถามหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็จะพบว่าแต่ละบุคคลเนี่ยครับอาจจะมีข้อจำกัดในทรัพยากรเรื่องของเงินเรื่องของเวลาหรือว่า เรื่องอื่นๆเนี่ยครับแตกต่างกันไปนะครับซึ่งอันนี้ครับมันทำให้เกิดเป็นประเด็นที่ผมอยากจะชวนให้พวกเราคิดนะครับว่า แท้จริงแล้วเนี่ยครับด้วยความที่แต่ละบุคคลหรือแต่ละท่านเนี่ยครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาเรียนในคลาสนี้กับผมนะครับในหัวข้อออนไลน์นี้เนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดนะครับที่แตกต่างกันไปอีกเช่นกันนะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเห็นได้ชัดเลยก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้ามาในตลาดหุ้นหรือเข้ามาในตลาดเก็งกำไรแล้วทำเหมือนกันนะครับ มันจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเพราะบางครั้งเราเห็นไม่ว่าจะเป็นวิธีการในการเทรดนะครับเรื่องของเครื่องมือเทคนิคเรื่องของระบบเทรดเรื่องของสิ่งที่เราไปเรียนรู้มาจาก อินเทอร์เน็ตจากเซียนจากกูรูสำนักต่างๆเลยครับ บางทีเราเห็นคนทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับแต่พอเรามาทำเองเนี่ยครับกลายเป็นว่าผลมันออกมาตรงข้ามหรือว่ามันแย่นะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะบอกให้ฟังก็คือว่าบางครั้งนะครับปัจจัยของข้อจำกัดในแต่ละบุคคลนะครับมันจะมีผลอย่างมากในการทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเข้าใจปัจจัยตรงนี้ได้ว่าอะไรข้อจำกัดของเรานะครับ เราเลือกวิธีการที่เหมาะสมได้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่การันตีว่าเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าการล้มเหลวนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่จะพบนะครับก็คือว่าด้วยความที่แต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับจากการศึกษานี่ผมมีโอกาสได้ เก็บข้อมูลมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าท่านเนี่ยจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีข้อจำกัดแตกต่างกันนะครับดังนั้นมันคงไปสรุปว่าทุกคนทำเหมือนกันเทรดวิธีการเดียวกันหรือใช้กระบวนการเดียวกันแล้วจะประสบความสำเร็จเหมือนกันเนี่ย มันก็คงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะแต่ละบุคคลก็มีพื้นเพมีเบื้องหลังของการที่เป็นข้อจำกัดที่มันแตกต่างกันไปนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่พิเศษกว่านั้นอีกนะครับคือเราจัดกลุ่มของคนที่เข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นนะครับที่อยู่รอดในระยะยาวนะครับอาจจะมากกว่าสิบปีหรือมากกว่าห้าปีขึ้นไปเนี่ยครับ แล้วลองเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลองหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือเก็บข้อมูลเพิ่มเติมจากการสัมภาษณ์นะครับสิ่งหนึ่งที่พบก็คือว่าเทรดเดอร์เหล่านี้นะครับที่อยู่รอดในตลาดระยะยาวเนี่ยครับล้วนแต่มีวิธีหรือมีกระบวนการในการเทรดที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วสิ่งที่พิเศษก็คือว่า แต่ละท่านเนี่ยครับมีกระบวนการในการเทรดที่เฉพาะเจาะจงของตัวเองนะครับซึ่งอันนี้มีความน่าสนใจนะครับแน่นอนว่าอาจจะบอกว่าคนเหล่านี้ใช้เครื่องมือเทคนิคเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรามานั่งคุยในเชิงลึกเนี่ยครับ กระบวนการในการเทรดกระบวนการในการบริหารจัดการเงินนะครับหรือแม้กระทั่งวิธีการในการเทรดนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปตามทรัพยากรของแต่ละบุคคลที่มีนะครับเพราะว่าเหมือนที่ได้เกริ่นให้ฟังในตอนต้นว่าข้อจำกัดที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน เรื่องของเวลาเรื่องของสุขภาพเลยครับ แต่ละคนเนี่ยครับมันมีไม่เหมือนกันดังนั้นคนที่อยู่รอดในระยะยาวเนี่ยครับอาจจะเป็นคนที่สตาร์ทเริ่มต้นมาจากเครื่องมือกระบวนการที่เป็น basic พื้นฐานนะครับที่อาจจะทำได้ดีที่สุดในตอนนั้นนะครับ จากนั้นก็ใช้วิธีการในการลองผิดลองถูกนะครับในการปรับปรุงในการต่อยอดจนมันมีความที่เรียกว่าเป็นเฉพาะเจาะจงหรือความเป็นปัจเจกนะครับแล้วเส้นทางเหล่านี้ครับที่ไปสู่แนวทางที่ประสบความสำเร็จหรือว่าไปสู่จุดประสบความสำเร็จเนี่ยครับมันล้วนแต่เป็นเส้นทางที่เกิดจากการที่เทรดเดอร์แต่ละคนนะครับมีการพัฒนาวิธีการหรือกระบวนการที่มีความเฉพาะเจาะจงและเอาชนะข้อจำกัดของตัวเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมถึงอยากให้เราชวนให้คิดนะครับเพราะว่าเชื่อไหมครับว่าส่วนใหญ่เทรดเดอร์ที่เริ่มต้นเข้ามาในตลาดหรือเข้ามาเทรดนะครับพอเราบอกจะเป็นเทรดเดอร์จะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยบางทีเราก็ไปเริ่มต้นที่เรื่องของเครื่องมือในการเทรด จำนวนไม่น้อยนะครับก็เป็นเรื่องของเครื่องมือเทคนิคเรื่องของระบบในการเทรดอาจจะไปดูลอกคนนู้นคนนี้มาอาจจะไปฟังไปซื้อสูตรพิเศษซื้ออะไรมาบางทีเนี่ยเราต้องคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าเราไปเริ่มต้นจากจุดนั้นหรือว่าวิธีการเหล่านั้นเนี่ยโดยที่เรามองข้าม ข้อจำกัดนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของตัวเราไปนะครับบางทีมันก็ยากนะครับที่จะบอกว่าเราจะไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวได้เพราะว่าเมื่อเรายังมองไม่เห็นปัญหาหรือว่าข้อจำกัดของตัวเองนะครับ มันก็ทำให้เราไม่สามารถจะปิดจุดอ่อนหรือว่าปิดรอยรั่วตรงนี้ได้นะครับงั้นโอกาสที่ประสบความสำเร็จระยะยาวเนี่ยมันจึงมีได้ยากนะครับดังนั้นตรงนี้ในงานวิจัยหรือว่าการที่ไปสอบถามข้อมูลมาเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นเลยว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยครับ คุณต้องมองที่ตัวเองก่อนนะครับศึกษาข้อจำกัดของเราแล้วก็หาเครื่องมือหากระบวนการหาระบบในการเทรดที่มันเฉพาะเจาะจงหรือเหมาะกับตัวเราที่มันเอาชนะ หรือแก้ปัญหาข้อจำกัดของตัวเราให้ได้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดนิดนึงนะครับก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการศึกษาวิจัยแล้วก็เลยอยากเอาพวกนี้มาให้ดูนะครับแต่คงจะไม่นำมาทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะเยอะมากนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้เราดูเรื่องของทรัพยากรนะครับซึ่งในภาพแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของทรัพยากรเงินทุนนะครับจากการที่ได้สอบถามนะครับส่วน มากนะครับก็มีข้อจำกัดในเรื่องของเงินทุนแน่นอนนะครับเพราะว่า มันคงไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีเงินเยอะหรือว่ามีเงินไม่จำกัดนะครับจะเข้ามาเทรดนะครับหลายครั้งเนี่ยเราจะพบว่าเทรดเดอร์เนี่ยอาจจะเป็นเทรดเดอร์ที่ทำงานประจำนะครับแล้วก็ใช้เวลามาเทรดร่วมกับการทำงานประจำดังนั้นบางทีอาจจะมีเงินหรือว่ามีทรัพยากรเงินทุนที่จำกัดนะครับอยู่ระดับหนึ่งนะครับ หรือบางท่านอาจจะเป็นคนที่บริหารเงินทุนนะครับเพื่อสร้างผลตอบแทนที่มากกว่าการซื้อหุ้นปันผลหรือว่าฝากธนาคารนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเห็นว่าเงินทุนที่แบ่งออกมาเทรดนะครับก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่สอบถามนะครับก็จะมีข้อจำกัดเรื่องเงินทุนนะครับแต่จะอยู่ในระดับที่ว่าปานกลางคือยังมีแหล่งรายได้อื่นๆมาเสริมนะครับแต่ก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งครับประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าอาจจะมีเงินทุนที่เยอะนะครับหรือว่าเป็นคนที่อาจจะมีฐานะทางการเงินที่ดีนะครับ คนเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มีเงินมากที่สุดในตลาดนะครับแต่ก็จะมีข้อจำกัดของทรัพยากรเงินทุนที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นนะครับแล้วเช่นเดียวกันก็จะมีกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มีข้อจำกัดทางการเงินที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยคือพูดง่ายๆคือเงินค่อนข้างจะตึงตัวนะครับ อันนี้ก็อาจจะเกิดจากบางท่านนะครับที่มีอายุยังน้อยหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะครับแล้วเข้ามาเทรดก็ทำให้อาจจะมีสภาวะของปัญหา ในแง่ของเงินนะครับที่เรียกว่าอาจจะพูดตรงๆก็คือว่ามีเงินเข้ามาเทรดแต่บางครั้งอาจจะเป็นต้องใช้เงินนะครับซึ่งเงินตรงนี้อาจจะไม่ใช่เงินเย็นนะครับตรงนี้ก็ทำให้ข้อจำกัดของทรัพยากรเงินทุนเนี่ยมีค่อนข้างจะมากนะครับซึ่งอันนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่ เอ่อน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้ามีทรัพยากรเงินทุนที่เรียกว่ามันน้อยมากๆแล้วข้อจำกัดของเงินทุนมันมากเกินไปนะครับบางทีมันก็ทำให้เราไม่สามารถจะทำระบบเทรดหรือว่า ใช้ระบบเทรดแล้วประสบความสำเร็จได้นะครับและสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรามองลึกลงไปนะครับจะพบว่าลองแตกย่อยรายกลยุทธ์ในการเทรดนะครับแต่ละกลยุทธ์ในการเทรดเนี่ยบางครั้งนะครับถ้าเรามีเงินทุนที่จำกัดนะครับไม่ได้แปลว่าทำแบบนั้นแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะบางกลยุทธ์ในการเทรดเนี่ยอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของระยะเวลาในการรอต้องอาศัยเงินทุนที่มากเพียงพอเพื่อเอาชนะ ในแง่ความผันผวนของตลาดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นถ้าคุณมีเงินทุนที่จำกัดหรือว่าน้อยมากโอกาสที่เราจะถือสัญญาหรือว่าเทรดแล้วเอาชนะหรือว่า ผ่านความผันผวนตลาดระยะสั้นไปได้เนี่ยมันก็จะมีได้จำกัดด้วยนะครับ ดังนั้นพอเราเห็นข้อจำกัดทรัพยากรเงินทุนที่เรามีนะครับมันก็ทำให้เรามองเห็นถึง ช้อยหรือว่าทางเลือกนะครับที่จะใช้กลยุทธ์ในการเทรดที่ดีมากขึ้นไปด้วยอันนี้ผมเล่าให้ฟังในหลักการยกตัวอย่างนะครับ ข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อจำกัดแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับการเทรดอีกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราเข้ามาในตลาดเนี่ยคนมักไม่ค่อยบอกนะครับว่าอาชีพเทรดเดอร์เป็นอาชีพที่มีความเครียดและต้องรับมือกับความกดดันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการโฆษณานะครับแต่สิ่งที่ผมการันตีได้เลยก็คือว่าเวลาเราเข้ามาเทรดในตลาดเนี่ยครับ พอเรามีเรื่องของการได้กำไรแล้วก็การขาดทุนเกิดขึ้นเนี่ยครับสภาวะของความเครียดเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราขาดทุนขาดทุนหนักอาจจะมีความทุกข์อาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นได้หรือบางครั้งเราต้องตัดสินใจเอ๊ะจะซื้อดีหรือจะขายดีแล้วต้องตัดสินใจในเวลาอันสั้นนะครับแล้วมีผลการตัดสินใจที่เกิดการขาดทุนกำไรตามมาเนี่ย บางทีนะครับมันทำให้เกิดความกดดันนะครับแล้วแน่นอนว่าคนที่รับความกดดันได้ไม่ดีนะครับก็ตามมาซึ่งผลงานหรือว่าการเทรดที่ไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเรื่องของภาวะทางอารมณ์ก็ดีเรื่องการรับมือความเครียดรับมือความกดดันนะครับมันเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์นะครับหลีกหนีไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับว่าแต่ละคนนะครับแต่ละบุคคลก็จะมีความสามารถตรงนี้ที่แตกต่างกันไปนะครับ บางท่านอาจจะมีประสบการณ์นะครับในการทำงานอาจจะผ่านเรื่องยากๆในชีวิตมาก่อนอาจจะมีความสามารถในการรับความกดดันได้ดีตัดสินใจในสภาพแรงกดดันได้ดีนะครับบางอาชีพเช่นอาชีพอย่างคุณหมออาชีพอย่างนักบินอาชีพบางอาชีพที่ต้องอาศัยทักษะตรงนี้มีการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ ความสามารถของการรับความกดดันความเครียดก็จะดีนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะได้เปรียบกว่าคนที่อาจจะอายุน้อยหรือคนที่ยังไม่เคยผ่านภาวะความกดดันหรือความเครียดมากๆมาก่อนนะครับ นั่นทำให้การเทรดเนี่ยครับแน่นอนว่าแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับ จากการสอบถามนะครับก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปานกลางเพราะว่าคนที่มีการกระจายกันไปในช่วงอายุในแต่ละอาชีพนะครับ ก็จะมีความสามารถในการรับมือกับความเครียดได้ไม่เท่ากันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่ายังรับมือได้อยู่เพราะว่าเคยผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาบ้างนะครับแต่แน่นอนว่าเมื่ออายุน้อยหรือว่าเทรดเดอร์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับที่อายุไม่มากนะครับ ความสามารถในการรับมือความเครียดหรือความกดดันอาจจะต่ำนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยที่นิ่งมากๆคือฝึกมามากเชี่ยวชาญชำนาญโลกนะครับก็อาจจะมีความสามารถในการรับความกดดันความเครียดได้สูงนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีความได้เปรียบนะครับ ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยบางทีเราอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับการเทรดยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติถ้าคุณต้องเทรด กลยุทธ์อย่างเช่น trend following นะครับหรือว่า momentum trading ก็ได้แล้วต้องเป็นต้องรับนะครับผลการขาดทุนเช่นอาจต้องขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องตัดขาดทุนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนครั้งละ สามหมื่น ห้าหมื่น นะครับแล้วอาจต้องมีการขาดทุนต่อเนื่องเพราะบางครั้งเราไม่รู้ว่าอาจจะเจอช่วงภาวะตลาดที่ไม่ดีนะครับ ภาวะแบบนี้ครับที่มีการขาดทุนและมีการขาดทุนต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้ภาวะจิตใจเนี่ยมันจะแย่นะครับและเกิดความเครียดหรือบางครั้งเกิดความรู้สึกว่าทำไมเราทำได้ไม่ดี หรือบางคนอาจจะเกิดความท้อแท้นะครับซึ่งไอ้ภาวะตรงนี้ครับที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันจะยิ่งทำให้การตัดสินใจครั้งต่อๆไปหรือว่าการเทรดครั้งต่อไปเนี่ยมันทำได้ไม่ดีด้วยนะครับแล้วเช่นเดียวกันนะครับบางกลยุทธ์ที่จำเป็นที่จะต้องรอนะครับเพื่อให้ผ่านความผันผวนหรือว่าอาจต้องมีความที่ต้องอาศัยวินัยในการ หยุดการขาดทุนเพื่อยอมรับความผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นในเกมใหม่บางคนที่ไม่สามารถรับแรงกดดันตรงนี้ได้นะครับก็อาจจะทำให้ทำเรื่องของการใช้กลยุทธ์ประเภทแบบนี้นะครับไม่ดีนะหรือว่าทำออกมาแล้วเนี่ยมันแย่นะครับ ยกตัวอย่างอีกประเภทหนึ่งก็คือว่า บางครั้งคนที่มีความสามารถในการรับความกดดันได้ต่ำนะครับแต่พยายามจะไปเลือกเทรดเช่นสินค้าที่มีความผันผวนสูงอย่างเช่นอนุพันธ์หรือว่า derivative warrant นะครับ หรือว่าไปเทรด ระยะสั้นอย่างเช่นการเทรดรายวันอย่าง day trading ซึ่งต้องเล่นกับ market volatile หรือความผันผวนตลาดนะครับด้วยความที่เราไม่ชอบความผันผวนอยู่แล้วไม่ชอบความกดดันจากการที่เห็นราคาแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวกำไรเดี๋ยวขาดทุนการไปเทรดลักษณะนั้นหรือไปใช้กลยุทธ์แบบนั้นเนี่ยครับเมื่อมันไม่ตรงกับจริตหรือว่าข้อจำกัดของเราเนี่ยครับโอกาสในการประสบความสำเร็จในการใช้กลยุทธ์นั้นๆเนี่ยครับมันก็จะยากขึ้นตามไปด้วยนะครับแน่นอนว่าคุณอาจจะเห็นคนอื่นเทรด day trade ได้กำไรเยอะได้กำไรวันละแสนวันละล้าน แล้วตัวเราไม่เหมาะสมตรงนั้นเนี่ยครับโอกาสที่เราจะได้กำไรเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าการขาดทุนแน่นอนเพราะว่าเราไม่สามารถตัดสินใจในแรงกดดันในเกมระยะสั้นนั้นได้ดีไงครับนั้นไม่ได้แปลว่ากลยุทธ์อย่างเช่นการเทรดระยะสั้นหรือว่า day trading ไม่ดีนะครับเป็นกลยุทธ์ที่ดีและมีคนประสบความสำเร็จได้แต่เพียงแต่ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าอันนี้จำเป็นที่ต้องตั้งคำถามนะครับแล้วก็ต้องสำรวจตัวเองให้เจอ หัวข้อต่อไปนะครับเป็นเรื่องของทรัพยากรเวลานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงเพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของความเป็นไปและลองรับความจริงนะครับ จะพบว่าบางทีเนี่ยครับคนที่มีเวลาในการเทรดไม่เท่ากันเนี่ยผลงานในการเทรดออกมาก็อาจจะแตกต่างกันได้นะครับ บางทีเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องกลยุทธ์ในการเทรดบางกลยุทธ์นะครับที่ต้องอาศัยเวลาในการติดตามตลาดติดตามราคานะครับบางคนถ้าทำงานประจำแปลว่าคุณมีเวลาในการติดตามในการเทรดก็ดี ในการทำการบ้านในการเตรียมตัวก็ดีน้อยนะครับอาจจะมีเวลาไม่เท่าไหร่ต้องไปทำงานประจำแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าคนเหล่านี้ครับพอไปใช้กลยุทธ์ในการเทรดที่ต้องอาศัยเวลาในการเทรดเยอะเช่นกลยุทธ์ที่เป็นพวก volatility trading นะครับหรือว่าการเทรดระยะสั้นนะครับ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะเทรดได้ดีเพราะว่าเราไม่มีเวลาไปนั่งติดตามราคาตลอดหรือไม่มีเวลาในการที่จะจัดการทุกอย่างได้ดีเพียงพอเพราะเราต้องทำงานประจำควบคู่ไปด้วยในระหว่างวันหรือในช่วงที่ตลาดมีการเปิดซื้อขายนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างในข้อมูลเนี่ยจะเห็นนะครับว่าพอสอบถามเนี่ยจะพบเลยครับว่าบางคนเนี่ยครับ อาจจะอยู่บ้านทั้งวันหรืออาจจะเป็นเทรดเดอร์ที่เป็น full time trader นะครับเขาก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากรเวลาตรงนี้เรียกว่ามีมากมายเลยมีเวลาเหลือเฟือที่จะใช้ในการเทรดซึ่งเขาอาจจะทำตรงนั้นได้ดีแล้วก็อาจจะทำผลตอบแทนได้ดีด้วยนะครับแต่เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำนะครับอาจจะเป็น full time อาจจะเป็นผู้บริหารผู้จัดการอาจจะเป็นคนที่ทำงานประจำบริษัท ไอ ที ต่างๆหรือว่าบริษัท องค์กรต่างๆนะครับพอต้องทำงานประจำแปลว่าอาจจะมีเวลาในการดูตลาดแบบแวบๆหรือว่าไม่สามารถนั่งดูได้ทั้งวันบางทีเข้าซื้อหรือว่าเปิดสัญญาเทรดไว้ปรากฏว่าต้องไปประชุมไปพบลูกค้ากลับมาอีกทีราคาไปนู่นแล้วนะครับขาดทุนไปแล้วหรือว่าขึ้นไปแล้วเลยจุดที่จะซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ทำให้มันอาจจะไม่เหมาะนะครับกับคนที่ไม่มีเวลาดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่มีเวลาน้อยหรือว่ามีทรัพยากรเวลาในการเทรดปานกลางเนี่ยก็ต้องเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะกับตัวเองนะครับอันนี้จึงได้บอกว่าข้อจำกัดของเทรดเดอร์เนี่ยมันจึงเป็นจุดสำคัญที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจก่อนที่จะตั้งต้นในการทำอะไรต่างๆนะครับ ส่วนในภาพที่สี่นะครับเสริมมานิดนึงคือเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะว่ามันคือเรื่องของ support system ที่ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันจะไม่ได้มีแต่วันที่ดีนะครับมันจะมีช่วงที่มันแย่หรือว่ามีช่วงที่ผลตอบแทนออกมาไม่ดีนะครับซึ่งดังนั้นตรงนี้ถ้าเรามีครอบครัวที่ support นะครับหรือว่ามีคนที่อยู่รอบข้างเข้าใจในสิ่งที่ทำเนี่ยครับมันก็จะช่วยให้ผ่านจุดนั้นได้ง่ายนะครับซึ่งผมมีโอกาสได้พบหรือว่าได้คุยกับเทรดเดอร์จำนวนไม่น้อยนะครับที่ทางบ้านหรือครอบครัวอาจจะไม่สนับสนุนนะครับอาจจะมีบางคนที่เรียกว่าเทรดโดยที่ภรรยาอาจจะไม่ไม่ชอบให้เอาเงินมาเสี่ยงหรือว่าครอบครัวอาจจะไม่สนับสนุนให้มาทำตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะกลายเป็นว่าระยะยาวเนี่ยครับมันจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าคุณมีกำไรมันก็อาจจะไม่เป็นอะไรนะครับแต่เมื่อเราผิดพลาดเราขาดทุนแล้วก็เราเจอแรงกดดันซ้ำเราเรียกว่าแรงกดดันนอกตลาดนะครับซึ่งแทนที่จะมีระบบที่มาอุ้มหรือว่ามาให้กำลังใจกลายเป็นว่าเจอปัญหากดดันซ้ำทางครอบครัวขึ้นมาอีกเนี่ยครับ มันก็ทำให้แย่เข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วว่าก่อนจะเริ่มเทรดนะหรือว่าเป็นเทรดเดอร์ก่อนที่จะเริ่มเข้ามาเทรดเนี่ยครับต้องดูนิดนึงก่อนว่าเรามีระบบในการ support system ตรงนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับเราทำความเข้าใจกับคนรอบข้างรอบตัวเราได้มากแค่ไหนว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือว่าเราต้องเผชิญกับอะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าเรามีตรงนี้ได้ดีเนี่ยครับ ระยะยาวเนี่ยครับมันจะทำให้ผลออกมาเนี่ยครับไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ยเราก็จะผ่านไปได้